พูดถึงม้านะ ตอนนั้นเคยไปเข้าป่า เจอทั้งม้า เจอทั้งแพะเลย
แล้วยังไง
ม้ามันร้อง
แพะ
แบ้ม้าร้องฮีม้าร้องแบ้
แล้วยังไง ทั้งม้าทั้งแพะ
ร้องฮีแบ้ฮีแบ้ อ้าวถ่ายเลยเหรอ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หาดสมิหลา จังหวัดสงขลา มาครับ ตามผมมา มาเที่ยวสงขลาวันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยวะ กูก็เคยเจอนะม้าแต่ไม่ใช่แบบนี้
เป็นแบบไหน
มันเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
โอ้โห
เป็นแถวเลย
มาอัดเม็ด ถ่ายพี่แกก่อน
พี่ดูดหมาโชว์หน่อยพี่ พี่ดูดหมาโชว์หน่อยครับ
ยกหน้ายกหน้าเลย
นี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไป
พูดอะไรหน่อยดิ
ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดสงขลานะแหลมสมิหลา ก็ขับมาจากบ้านเลย มาสงขลากลับมาหาคอนเทนต์ทำไม่มีเลย ยังไม่มีคอนเทนต์เลยตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเดินเล่นๆก่อน
โอเค
เดินไปเรื่อย
กูไม่น่าใส่คู่นี้มาเลยวะ มืดเลยว่ะอ่ะ ครึ้มเลยว่ะ พอกันไหม ทุกวันเลยลุงทุกวัน
ๆนี่จะได้ปลาอะไรครับ
ฟองปลากระบอกลูก
โหใส่เสื้อไทยไฟท์ด้วย ไทยไฟท์ไทยไฟท์
ลูกชายเอามาแจกให้
โอ้ นักมวยนักมวย
ลูกเป็นคนนักมวยไง
โอ้
จำลูกทันไหม
โอ้
เนี่ยหัวใจถึงเมืองนครรู้จักไหมทันไหมหัวใจถึงเมืองนครอ่ะ
โอ้
อยู่ค่ายสุติบุญเลิศอ่ะ
เออค่ายดัง
3 มิถุนายน 2512 ซ้ายมือสอนรบเกียรติวายุภักษ์ขวามือหัวไทรสิงห์เมืองนคร
ตอนลงขลาดงคนนคร
โอ้
ธรรมราช
ใช่ใช่
นครราชสีมาไง
ลูกตัวเมื่อเก่งก่อน
โอ้แต่คุณเปิมนะครับเนี่ย
นี่ลูกกี่ปีรู้ไหม
กี่ปีอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
72เลย
โอ้
แข็งแรงดีครับ แล้ว ควันหมดแล้วควันแพ้
ฝนจะตกปะเนี่ย
ลูกอยู่ไหนฝนตกมั้ง
อะไรครับ
ลูกอยู่ไหน
อยู่อยุธยา
โอ้
มาแถวนี้พอดีลุงหนวดสวยเหมือนมึงเลย เป็นไง
เฟิร์มเลย
หนวดเฟิร์มเลย เมื่อวานฝนตกไหมครับ
ตกลูกดูมาแล้ว
เออน่าจะตกบ่อยที่นี่
ลุงว่านี่มันคือเรืออะไรครับ
ไม่รู้
ตอนแรกผมนึกว่าเรือดำน้ำไม่ใช่
ไม่
เออเรือดำน้ำนึกว่าเรือดำน้ำ
ทำ
ตอนแรกผมเห็นตั้งแต่นู่นเลยคิดว่าเรือดำน้ำผมก็เดินมา
ไม่ใช่เรือดำน้ำใช่ไหมลุง
ใช่
ตอนแรกผมเห็นตกใจผมกลัวเรือดำน้ำ
อ๋อเรือดำน้ำที่ซื้อมานะ
เออเรือดำน้ำที่รัฐบาลซื้อมา
มา
<laughs>
ฝั่งนี้
โคตรแรงอ่ะ
ตกลูกขนมาโน่นเรือขนลมมาโน่น
เป็นขาวไงมันได้นี่แล้วอ่ะ
เรือเปลี่ยนลมมาโน่นลมมาเลยตกลูกขน
อ๋อ
แต่ลูกอยู่ใกล้ๆนี่ เวลาน้ำจะ
แล้วลุงก็อยู่พักอยู่แถวนี้เหรอครับ
ตก ลงอยู่โน่นลงอยู่ที่เทคคาสิโน
คาสิโน
เทคโนโรงเรียนเทคโน
อ๋อเทคโนอ๋อตรงนี้ไงที่ผ่านมารัฐมงคลไง
ถูกต้อง
รัฐมงคลศรีวิชัยไง
ถูกต้อง
น่าเห็นไหมโอ้โห
เป็นไรเอกชัยวะเอกชัยศรีวิชัยอะ
ตรงนี้อากาศดีอากาศดีคนตัวนี้โอ้ยเต็มนี่แหละกับน้ำ
อืม
นี่ที่ท่องเที่ยวลงวางตาขายเขาไม่เขาวางแต่เขาวางตอนเย็นแต่ตอนเช้าพอไอ้เก็บขึ้น
เพราะอะไรอะครับ
ที่ท่องเที่ยวเขา
อ๋อ
พวกเทศกิจ
อ๋อแถวนี้หาหมึกไหมตกหมึก
ก็ต้องออกเรือดิ
เออออกเรือ
มันบอกเรื่องมันก็ได้ลุงวางก็ได้
อ๋อ
แล้วลุงเอาไปไหนต่อเอาไปขายหรือเอาไปกินกันนะ
ขายไม่หมดแล้วลูก
เอาไปกินบ้าง
ขายไม่หมด
กินบ้างขายกินไม่หมด
อืม
กินไม่หมดต้องเอา
ก็ต้องขายอยู่นะ
ระวังได้หลายโลคือมันคือลูกก็อย่างนี้ของนี้ไม่ใช่ทำได้ทุกคนเก่งคนอย่างเรา
กิโลละ 400อ่ะ
อืม
วิชาวิทยาคนเดียว
ใช่
เมื่อก่อนลุงก็เคยสร้างเรือมีเรือมง เรือมงลำใหญ่รู้ป่ะ
อืม
อ๋อ
เรือมง ทำก็แค่ คนแก่ๆออกกำลังกายดีกว่าเดินเปล่าๆหายใจทิ้ง
อืม ใช่มาหาปลาดีกว่านะ
โอ้ 70 แล้ว
นี่ ลุงคือลุงไม่ใช่คุยลุงเป็นคนขยันลุงเป็นคนไม่ขี้เกียจ
บาท
อืม
ลุงแล้วเลิกต่อยมวยได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเลิกมา40 กว่าปีต่อยแล้วการอยู่45แล้วมา30 กว่าปีก็เลิก
อืม
นี่ลุง72
อือหือพักละได้ข่าวว่าเป็นนักมวยไม่ใช่เหรอเราโชว์ตั้งการ์ดดิ เอ้ยได้ไหมทรงได้ไหม
ลุงเตะขึ้นเลยนะทำเล่นไป
นักมวยก่อนไหมเมืองนครดังไง ไหมเมืองนครอ่ะ
อ๋อ
ไหมเมืองนครไหมนะคนนครคนใต้
ไหมเมืองนครมึงอย่าไปจำผิดนะมันนั่นไหมไทยนะมึงไปจำไหมไทยไม่ใช่
อ๋อหมายไทยใจตะวันนะนะ
ลูกไอ้ลูก
ผม28
ลูกยังไม่เกิดที่
อ๋อ ลุงแล้วฝนตกงี้ลุงขายได้ไหมเนี่ย
ประมาณ อ๋อลุงเราได้
เอาได้ดิ เก่งอยู่แล้ว
ก็
อ๋อ
ธรรมชาติของคนลูก
เออ
โอ้ยเฮียวานมาแล้วป่ะ
เออฝนมาแล้ว
มาแล้วลูกมา
พึบเลย
ไปเดี๋ยวเราต้องวิ่งขึ้นรถแล้วอ่ะ
มาลูกมาไม่เป็นไร
จะดูลุงซะหน่อย ลุงไป
ไม่ใช่อะไรลูก
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
มากครับ
ขอบคุณครับ
เสียดายลูก
ระวังรองเท้าลอยนะเนี่ยรองเท้าแมวเหรอ หรือว่าลืม
คุยลืม
<laughs> เจอกันครับ
เจอกัน
ครับลุง
เอาลูกโชคดีเดินทางปลอดภัยลูกครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัย
ลุงบอกมึงไม่ให้ค่าตัวกูบ้างเฮ้ยวางแล้วดิมึงถือไปบ้างเฮียเปียกว่ะ
ไปวิ่งดิไอ้สัตว์เดินหน้า
โอ้ยเฮียเซ็งเลยว่ะเซ็งเลยว่ะเฮียอุตส่าห์มาตั้งไกลแล้วมึงดูดิสภาพ ชุ่มเลยกู
เออ
ลงหายไปได้5-6 นาทีเอง
ขนาดมายังต้องหลบ
เออ ไข่เจียวไข่ปะ
เนี่ยอ่านน้ำสั่งปะล่ะ
กั้นใจนะ
กันใจไปไหน
วิ่งเนี่ยไปรถเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
คือมึงเปียกมึงก็เปียกทีเดียวเลยมึงคือมึงก็ต้องรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่สบาย
โอ้โห เดี๋ยว
ฝนตกอีกแล้ว
ยังไง
เอาเลยไง
เอาไม่รู้หรือจะรอให้เบากว่านี้ก่อน
ได้หมด
เป็นไข้เลือดออกวะ
นั่นน่ะดิไอ้เหี้ยยุงเยอะเลยตรงนี้
พูดถึงม้านะ ตอนนั้นเคยไปเข้าป่า เจอทั้งม้า เจอทั้งแพะเลย
แล้วยังไง
ม้ามันร้อง
แพะ
แบ้ม้าร้อง ม้าร้องแบ้
ทั้งม้าทั้งแพะ
ร้องฮีแบ้ฮีแบ้
หมามันร้องฮีฮีแพะมันร้องแบแบช่างหมาช่างแพะมันร้องฮีแบแบแบหมามันร้องฮีฮีแพะมันร้องแบแบช่างหมาช่างแพะมันร้องฮีแบแบแบ
พอมันร้องลงกันแล้ว